สวัสดีครับ
ไปตึกแหมาพี่น้องได้ปลาโดน้อยตัวหนึ่งสองตัวเฮาสิคั่นส้มเนาะ
ตัวนี้เก่าแล้วนี่
บัดนี้เฮาสิต้มหัวแต่ว่าอันนี้เฮาสิเฮ็ดหมกหม้อบ่พ่อใหญ่
แมน
อันนี้คั้นส้มไว้ถ้ากินพี่น้องแบ่งกันกับพ่อสุก
มือข่อย ย่านโมนบ่ได้กิน
อ๋อต้มหัวปลาโดเด้อครับพี่น้อง จับขึ้นไปใส่เลย หมอ
ปันเครื่องกันกับพ่อสุกเนาะ ต้มหัวปลาโดจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนจ้า
ครับ
สวัสดีครับ
ไปตึกแหมาพี่น้อง
นี่แหละครับ
ไอ้ทองบ่ได้อยู่นำมาส่งคลิปได้ปลาโดน้อยตัวหนึ่งสองตัว
บัตรที่ขึ้นคือปลาดูซ้ำ เอา
<laughs> ตกตึกเบิดมือเบิดเว้นบ่ได้ติพ่อใหญ่
มันตื่นวะ มันตื่นมันสิเข้าแหนเข้าหยังวะ
เจ้าเนี่ยมันก็
เอาเนี่ยมันละเอาจะสมเด้อ
เฮาสิคั้นส้มเนาะ
ตัวนี้ก็เอาเด้อนี่
เอาใส่กันเลย
ปลาดูคือกัน
แต่ว่าบัดนี้เฮาสิต้มหัวแต่ว่าอันนี้เฮาสิเฮ็ดหมกหม้อบ่พ่อใหญ่
แม่น
อันนี้เฮาสิเฮ็ดหมกหม้อเนาะ อันนี้เฮาสิเฮ็ดคั้นส้มไว้ถ้ากินพี่น้องแบ่งกันกับพ่อสุกได้จักห่อก็แบ่งกันจ้า
โดนแล้วเขาบ่ได้กินสมปลาโด
จ้ะ
จัดเลยว่า
กันใดก็มันแล่นเสา
โอ้เรียนเร็วคักคนเนาะ
<laughs> ต้องจรวด
โอ้หม้อเฮาเดือดแล้วพี่น้อง เฮาสิต้มหัวปลาโดจ้ะ ปลาโดได้ปลาโดสองตัว โอ้ยเพิ่งพ่อครัวก็เฮ็ดดีเนี่ยให้
มือบายซะอย่ามาหลุดมือข่อย
<laughs> เออ
ย่านโมนบ่ได้กิน
เออ เดี๋ยวนั้นเฮาทำหมกหม้อเอาเนาะ
แม่นที่หลัง
แม่นจ้ะ เฮ็ดแซ่บๆหลายๆอย่างแซ่บๆเฮาเฮ็ดกินแต่เว็นเฮาบ่ฟ้าว
แม่น
สมพอดีแต่ว่า
ป้าพ่อใหญ่ได้ใบหยัง
ใบสมล้มพี่น้องนี่แหละใบปัญญา ผู้เจ้าไป ขายยาสมุนไพรยาห่างไม้เขาเจ้าสิขาดตัวนี้บ่ได้ดิ
ไปพ่อใหญ่ไปใส่หม้อปะ
วันนี้เขาสิเอา
แทนบักส้มมะขามบ่
พวกยอดพวกใบ โอ้ยสมเสียบเป็นยังเลยนี่
แทนส้มมะขามจ้ะพี่น้องเพิ่นว่า
แอน
โอ้
เอา ใส่เลย
ใส่ใบส้มล่มมาซั่นพี่น้อง น้องสิได้ปรุงรสจ้าโอ้ยคุณพระอีตูอยู่พุ่นบ่ได้ลืม
อ๋อต้มหัวปลาโดเด้อครับพี่น้องโตสม
โตเฮ็ดส้มหัวต้ม
นี่คือเจีย
โอ้
เบิ่งแล้วมันสมบูรณ์กันแล้วกับน้ำ เอานี่คือน้าแจ็ค
โอ้
นี่คือน้องโชค ตามมาติดๆ นี่ พอดีมับจักเลย คือใบสมลมนะครับบ่มันใบม่วงเด้อใบสมลม
เฮาหูดกินใบมันก็ได้นำเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยใบเขาเจ้าก็มาคั่นกินใส่เกียนี่ล่ะ
เออเอาดอกมันซั้นดอก
สั่งสิว่าแต่ทั้งดอกทั้งใบนั่นล่ะ
หวานไว้ก็แซ่บตัวน้อยพร้อม
เออ
เออ
สมลมไหม
จ้ำเจียเนาะ โอ้สีคือเป็นตาแซ่บแต่พ่อใหญ่สีเป็นตานัว
สีใบสมลมออกตัวนี้
เป็นตานัวคักเนาะ
โอ้เสียบบ่ครับเนี่ย
<laughs> โชว์ฝีมือเบิ่งกันนะว่าติหาเที่ยได้คั้นขายนั่นเด้ เออ
เอาต้มหม้อสุกเด้อครับบัดนี้
หาลังเกียจมันกินบ่ได้
อ่าเออเออ โอ้ พี่น้อง ตอนนี้สิหมกหม้อปลาจ้ะพี่น้อง ปลาอีไทยปลาบู ปลากุยลำ
อูปลา
งามเลย อูปลาหมก
บ้านนึงก็เอิ้นอูปลาบ้านนึงก็เอิ้นมกหม้อ เอา
คือกันล่ะเนาะพ่อใหญ่
มันก็
เอิ้นคนละชื่อซื่อ
ออกมาอันเดียวกันนั่นล่ะ เอาอันนี้คือเครื่องงบ
พ่อใหญ่เอาใส่นี่บ่แป้ง
ใส่อยู่เด้อครับเอาใส่ก็ใส่ไปตัว
ใส่นี่ล่ะเอา เพราะว่าจั่งได้ผสมกันลงอันนั้นเลย
นี่คือตะไคร้ครับหอมแดงกับพริกเด้อครับพี่น้อง ใส่พริกครบอยู่ ตามมาด้วยพริกแก๊ก ติด
โอ้ใส่บักพริกครบอายุเลย
เอาตรงปรุงอยู่พี่แต่กันเรียกกันลงหม้อแล้วมันข้นยาก เพราะว่าขันเราข้นสิมันสิ มุนนะปลาขาวนะพี่น้อง ตามมาเลยน้องโชค โชคกันนั่นนะ
โอ้น้ำปลาเฮาอยู่พุ่นพ่อใหญ่
พุ่นก็อยู่พุ่นละเอา โอ้ เป็นตัวเป็นตนเลย พี่น้องก็จะพอเปิดเบียร์เด้อกินแตะปลาเราผมก็ได้ พระเจ้าก็ไปหาปลาคือกันล่ะ ว่าไปหาปลาเพิ่นเอาบักหอยเชอรี่มานำนี่ตะหน่วยเฮาหยังนี่ ไป เราเฮาก็สิลงหัวลงอยากไปตัวบัด น้ำมือเพิ่นก็ข้างหม้อไปถาแล้ว
โอ้เดือดแล้ว
ถือว่าโอเคละน้ำก็ได้ก็ถือว่าน้อยว่าหลาย นี่
อันนี้เป็นน้ำล้างหม้อล้างกะมังเนาะพ่อใหญ่ว่าน้ำล้างครก
นี่เอาบาด
เอาตัวทางนั้นลงในพ่อใหญ่หางมันติดหม้อ อันพี่น้องสิได้คั้นส้มจ้าบัดนี้คั้นส้มแล้วสิได้กินข้าวจ้า
ส้มปลาดี ส้มปลาดูเด้อพี่น้องโดนแล้วเด้อเฮาบ่ได้กินส้มปลาดูเอานี่คือข้าวเด้อครับ ข้าว มื้อนี้ใส่พอสุกเป็น ฝีมือเด้อมื้อนี้
พ่อปอมเป็นผู้คั้น
นี่ข้าวเฮาก็จะใส่หลายเกินไปเด้อครับพี่น้องใส่ให้ มันสมหัวสมควร คันเราใส่หลายไปแล้วเฮาเป็นสมแนวเฮาเคยออกมานี่เขากูก็ใหญ่อยู่ดิ เอา ตัวน้องโชคเพิ่นบ่ได้มาเด้อครับมื้อนี้ นี่คือพี่แก๊กมาน่าแก๊กมา ผมต้องใส่จักหน่อย แต่บ่ใส่ชูรสเขาเจ้า ไปขายเขาเจ้าก็บ่ซื้อดิ ถามว่าผมบ่ใส่ชูรสเด้อบ่ใส่ชูรสเด้อว่าซั่นโอ้ยไปหมดบ้านก็บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยยังเป็นแนวใดล่ะ
ข่อยบ่กินก็เลยบ่ใส่
เออ
เฮ็ดไปขาย
นี่ล่ะเป็นซั่นล่ะ
<laughs> ข่อยบ่กินข่อยเลยบ่ใส่ว่าติ
ตัวแม่ก็บ่กินดิ แม่เพิ่นก็ล้มหายตายจากแล้วแม่บ่ความนี่ล่ะ เพิ่นบ่กินเด้ใส่นิดหน่อยเพิ่นไก่จากเด้อผู้บ่กิน เอานี่คือเจียเด้อครับเจีย
ผู้บ่กินเพิ่นว่ามันคาวเด้เพิ่นว่ามันคาวเด้
แต่ผู้กิน <coughs> บ่ใส่บ่ให้โดดรู้เลยอันนี้
แม่นฮู้คือกันอันเดียวกันเลย บ่
หอมแล้ว
เพราะเฮาก็คันเฮ็ดจางมันสิเป็นมันสิโอสิหยังเด้เอาพี่น้อง
เทิงมันร้อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หอมแล้วพ่อหอมแล้ว
เอา
เอาคั้นเลย
หอมกระเทียมแล้ว
เต็มที่แล้ว
มื้อนี้อั่นหัดให้พ่อสุกพี่น้อง หาเที่ยเลาเกษียณงานแล้วเลาหาเลาได้ไปคั้นปลาโดส้มปลาโดขาย
บ่มีแนวจำเลย
ว้ายบ่ว่าหาได้ยี่เฮ็ดนี่แหล้ว
<laughs> ปลาขาวมื้อนี้แหล้วคั้นปลาขาวมื้อนี้ล่ะ
โห
หั่นส้มขาย
นั่นล่ะ เขา สิใส่สำเนียงเห็นบ่เขาสิบ่ค่อยเห็นเม็ดเขาดอก
เอาให้ส้มข้ามือเลยครับ
แม่นโอ้เบิ่งแขนขึ้น
โอ้ยแนวคั้นนี่แหล้วบ่เหมาะปานใด
นี่แหละ
หมอ
ซ้อมแซว
คั่นใส่กันตัวเนาะ อ๋อ พอได้อบัด
เมียงแล้วบ่หั่น
เกีย
สมุทรสาคร
มันสิบ่ไปทางบ่ระบือหลาย
<laughs>
ใส่หลายนะ
ปลางามแต่เนาะ
งามจ้ะ
คือเนี่ยหมูเนาะ
มันก็เนี่ยดีอ้วนเลยเหนียวตุ้ย
พอดูนี่ คนขี้คร้านเฮ็ดสมซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดคันเฮาเฮ็ดไปขายสิซื้อดีๆดิ
ดี
แม่น
มาแล้ว
แซ่บเพิ่นว่า
อืม
พี่น้อง
ปลาเหนียวเหรอตอนนั้น
เหนียว ขนาดบ่ทันได้เป็นดินเนาะพอสุกเนาะ
ทางนี้เปลี่ยนหอมกระเทียมขนาดเลย
โอ้พี่น้องแนวกินเฮาแล้วเรียบร้อยจ้าห่อส้มก็แล้วเรียบร้อย
หมกป่า
หมกหม้อปลาพี่น้อง น่ะน่ะ เอา
โอ้ย
ฮึบ เอา ปลาไทยไง เนาะ
ปลาอีไทยนี่พี่น้อง
โคน เอา
ปลาตัวใหญ่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัด
เอาน้ำจักจวกเลยเนาะ ฮ้อนก็เขาก็ต้องกินน้ำพร้อมละ
โอ้ พ่อใหญ่แว่นตาเจ้าออกแน่คันบ่ใส่อย่าไปใส่แว่น
อันนั้นจังเท่ครับ
ผมใส่ไปเครื่องหัวมันตัว
เท่ดีเนาะ
เออ
วัยรุ่นนะ
<laughs>
วัยรุ่นแหลก
แหลกรุ่นแหลกแย้มฟ้าโล่งเข้าว่า เอ้ยเป็นไดไผสุก
รุ่นเล่น
โอ้แซ่บแซ่บ
ต้องพ่อไอ้ปอมสดเอาสดเอาอยู่พุ่น
น้ำซุป
พี่น้อง
เอ้ย
ต้มปลาอันนี้
โอ้ จะไปขึ้นยากนะบักสมเนื้อพี่น้องบ้าน
เป็นไดพ่อใหญ่
ว่ากินน้ำมันแซ่บ
แซ่บคักเล่นบ่
เว้ย บักสมบักนาวนี่ก็ไปเว้าไก่มันเลยบ้าน มีเต้าสมผมเมิดน้ำสายยังหัวมันเลยรถบ่
เอาสม
เว้ยเอาขั้นใส่เกียร์กินบ่ดีบ่มันธรรมดาดิทั้งดอกทั้งใบอ่อนๆเด้
แม่น
สมนัวดีว่ะ
อืม
หุงข้าว
เป็นยังไม่จริงคือจังตั้งแต่มัน
เอาว่ะ
จัง
ของปลอมเหรอพ่อ
มันจะได้ใส่เกียร์ติ
เอ้ยมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัด
หยอดน้ำปลาหน่อยบ่
โอ้ เรียกว่ากินข้าวเตื้อนี่สดน้ำครับเด้อ้
เอ ย
แล้วหลดว่าเอาหัวมันอะ
ท้องสิบ่ไข่อ่องรองติสิว่ากินข้าวอิ่ม
โอ้
ใส่เอาใส่มันออกไปซะเนี่ย
เออ อะ
ใส่มันเนี่ย
ท้องสิบ่ไข่อ่องรองติสิว่ากินข้าวอิ่ม
เอาออกไปเลยใส่มัน นี่
กินตะไคร้อิ่มก่อน
ผมจัง
แหมข้าวเฮาใหญ่นะ
นี่กินได้ถึงเอา
มันบ่ได้อุ่นข้าว
ซ้ำนี่ไปถึงดังขาดเบิดเขาดินี่ดัง
บ่เป็นหรอก
ใหญ่บ่อันนั้นใหญ่บ่
เหลือ
บ่ กล้องนี่อยู่เฮียนใหญ่
ผมอยากน้ำผมขอนผมอยากได้ขึ้นหมด ผมทั้ง
ลายมันจะไม่สิแพ้กัน
พอสุกไปไล่
แต่ละหมอแมว
ลูกสองมูอยู่น่ะ
สองงูอยู่ห่างไกล อยู่ก็หมองว่า
น้ำไหลก็ได้เป็นไรมันแม่ไปเบิ่งอยู่เด้
มันแลนอ่อมว่า ข่อยเบิ่งเขามันอยู่กับหมองมันงามมาก็หมองข่อยซื้อกับแม่มันนี่เลยข่อยบ่ได้ว่าข่อยสิไล่เอาลูกมันดิ
อีหยังปลาดัว
แม่
เอ้า มันมีลูกอยู่บ่
นี่ ข่อยพยายามจ่อแม่มันบ่ได้
แต่แม่อึ้งมึงงุ้มหอยห้องตายอยู่
ข่อยจะกล้าเอาแม่มันนั่น มาให้พ่อพรไปผมนี่แหละ
เพิ่นว่าเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นไปงมหอยเพิ่นว่ามันลอยอุ้งหลุงจนบ่ย้านคน
นั่นละมันบ่ย่านดอกกันบ่ได้ยินเสียงลูกแห
เอา
มันอ่ะ
มันบ่สวมเฮาบ่
ร้อยห้อง
ตัวน้อยมันบ่แม่นตัวใหญ่
เด้
อันรุ่นซ้ำแขนนี่มันสิร้อยมันเบื้องหน้าห้องสิ
อืม
เอ้ยแนวขย่านซั่น
น้ำมัน
เงียบเปล่า
ร้อยมันเบื้องหน้าห้องเนาะพ่อปอม
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นขี่เหี้ยมันลอยน้ำขังเหี้ย
เหยียบตีนเหยียบตีนหัว ตะกี้ ย่างขามไปคว้างอยู่ข้าน้ำเพียงเอือกก็ย่างไป ร้อยเองเหลียงเหลียงมันเบื้องหน้าข่อย
อืม
สวดน้ำโคก
ว่าแม่เหมือนคันสมมุติว่า ได้หลายๆเฮาคั่วแล้วหมกไข่เนาะ
มันได้หลายหัวบ่หมกบ่
ใครมันตัวแซ่บ
ลำเนี่ย
หมกไข่บัดนี้เอาขี้ใส่จักหน่อยแหม
เบิ่งเบิ่งเฮา ได้พากันไปยังทุกคนของอื่นข่อยบ่ควรนี่ล่ะ เนาะ
มาคั่วนี่จั่งใดคนเดียว
ได้บักหลาย ครับมืออื่นทำเขามา
ปันกันแล้วไหม
เตี้ย
ถ้าปังก็แล้วแม่น
วันนั้นเขาจะมาขั้วนี่ละเด้ ตาขี่มันไข่มาไข่มันนะเว้ยเนาะช่วยๆบักไงเลย
บ่เจ้าหมกบ่
หัวก่อนเนาะ
อืม
ไปยิงไว้ได้ของผม
ร่วมทั้ง ร่วมเบิดเนาะ
เอา
ฮะ
คันไปไทยจะเอาขี้มันออกคันหมูปลานั่นจะจังบ่เอาขี้ออก
ข่อยว่าได้เอาออกซะมันนะ
ร่วมเบิด ร่วมเบิดทั้งปลานิ่นร่วมเบิดทั้งมันเครื่องของปุ๋ยไหม
เอาออกจักหน่อยซะเนาะ
เออแต่ละคนแต่ละคนน่ะ
ปันกันแล้วเด้เนี่ย แม่น
โอ้
เขาจะมาเอื้อนเอาเหล้ามาอื่นเขาว่าเต้มาดอก
เจ้ายังได้จังคั่วแล้วไป
แต่ว่าเย่ข่อยยืดข่อยมาจังได๋ขั้วแล้ว
เบิ่งคิดเบิ่งแล้วพอ
<laughs>
เต็ม ฮะ เต็มถังน้ำแข็ง
อืม
จนได้ใส่กระสังอีกซ้ำเพีย
อืม
อีขั้วอะไรจังได๋ให้พี่น้องไปนำนั่นดิ
อืม
ให้ดาให้ยายอ้วนให้เย่ข่อยพ่อใหญ่ตีพ่อใหญ่ที่เอี่ยแล้วตายมาหั่นน่ะผัว
บ้านไอ้
อืม
ข่อยเอิ้น
บ้านสุดท้าย บ้านสุดท้าย ใส่กระติกเพื่อใส่ถังน้ำแข็งมาได้เลยไปเก็บใส่กระสังเลยถังน้ำแข็งมันถังน้ำแข็งเต็ม
เดี๋ยวมื้ออื่นได้สิมาขั้วนี่ล่ะสิเอาขี้ปลาให้เจ้าเลย
หล่น
มันเต็ม มันตีฝาบ่ลงเสือ หามขึ้นโคกสองคนขาสั้นเถอะ
พอสุก พี่เด้อพี่เด้อเพียเพียปลาบู พี่ปลาบูปลา
แต่ปลาเสียบเนาะ
อืมเพียปาน
ขากันหนังก็บอกความกัน
อย่างนั้น
เป็นบอกความกันเนี่ย
เขาเอามือแรกมัน อันนี้เขาเนา
กลางแมวสิไหวอยู่ติ
เนาะ
เขาเอามือสองเขา
กลางให้แล้วเดี๋ยว
สิไหวอยู่ติหลัง
เลิกถังน้ำแข็งไปน้ำเลย
อืมอย่าเอาให้มันเด้อ
กินตะกะดิไอ้นั่น
เอาถังน้ำแข็งไปน้ำเลยไหม
เดี๋ยวนี้มันบ่คือตะกี้อะ
หมามาเรียกมือหัวอยู่ตัวนี้
แต่ซื้อน้ำแข็งในถังกับ50 บาทไม่พอ
อืม
<laughs>
ว่า
เพราะว่าไม่ยังต้องไม่ปลอมทั้งหมดนำกันสองคนได้เด้เขาว่าอยู่
ปลาเขามันเน่า เมื่อไปมือแล้ว ปลานิ่นเขาจนตาเสือด
มันเอาบ่ไหวดอก
มันจะเอาไปได้สองคนเอาไปได้
มันล่า
เอาอย่าง
หาปลาจังสิหาไปได้สองคน
ไปเฮ็ดจังซั่น มันล่า
หาไปได้
ว่ากดไปมือแล้ว
ต้องหลายคน
มันปลาคอไม่เท่านั้นแหละมันตื่นข่อย
ว่าแมนที่เจ้าไปหากับมันต้องเปียไหมมูเจ้าไปหาสองคนก็บ่ได้ดอก
จะหาคนกับ
ใส่คนหลาย
ลบหมอกหูคนเด้อ
ไล่ โอ้ย
มาช่วงล่างเลย เอาเอียงออกอีกตัวนี้
ต้องกินปลาแล้วมากินของเขาเลยเขากินแต่หางขึ้นมาเลย
กิน
อย่างนี้ผม
ที่ไปหูดเส้นเสียบเนี่ยที
ปลาบูพ่อใหญ่นั่นปลาบู
ทำไมปลาวัวยังแสบ
มีของอิ่มๆเด้อ
ตัวปลาคอเนี่ยก็ปลาบูนี่ล่ะ กำแล้วทั้งออกตีนเหียเลยก็ว่ามันบ่มีปลาคอตึกเหียเตี้ยเนาะ
ปลาคอ ปลาคอมันถือยากเนาะ
ฮะออกไปรถสนุกว่าจะได้ดอกปลาคอสนุก
แม่มาเบิ่ง
แล้วก็ได้
คำลงทองแก่นขอรอเลย
แมน
พ่อบอลเมื่อก็ได้มาหันต้มสู้เจ้ากินน่ะ ถ้าตำอยู่ในซุ้มเลย คอยปรารถนายังจะเป็นปลาโดเด้อ ยกขึ้นโคจังดีใจจังว่าเป็นปลาคอ
อืม
เอาว่า
แต่ก็มันมีแต่ปลาโดแต่ว่าเขาย่าน
ไอ้ถ้าพ่อละพ่อโรงพยาบาลนู่นน่ะ
มันเป็นปลาโดไหมครับปอม
ล้างเดี๋ยวจะมาตองกล่อง
บ่นั่นดอก
บ่เขาบ่ให้มันกินดอก
อีแม่แล้ว
ตะกี้เฮาบ่ให้ใส่แฮง
จะได้ปลาคอครับเป็นปลาคอเบิดตัวเลยแบบนี้มันก็สบายเลยแบบนี้
บ่โดมันบ่อยู่ดอกตื่นปานนั้น
ขึ้นโคก ขึ้นโคกเมียบ้านชวนได้แต่พอ ดีใจเนาะ
อยู่นี่มันไปอักอยู่คลองอยู่ข้าปลาโดใหญ่นั่น
คันแม่นอั่น
พ่ออยู่ค่าใด
คลองอยู่ข้านั่น
เจ้า
ในของอยู่ข้าหลาย
พ่อค่าไง
เออ
เจ้าหาขายเป็นคือพ่อใหญ่แดงที่ได้มื้อละบักหลาย
สัวสิได้เนาะ
ข่อยมันบ่ค่อยมีเวลาเนาะข่อยมีเวลาผมบอก
ถ้าเบิ่งคนเจ้าสิว่าขายบ่ถ้าเบิ่งเปียง
คันข่อยว่างคือเพิ่นนี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ถ้าเบิ่งข่อยขายเปียงยามเราออกงานถึงว่าเขาว่าแตะกี้ข่อยขายกัน
เนาะ
เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้ขายเพราะว่ามันหมูหนึ่งบ่ได้ไปหาเนาะ
ออกงานปางผมสิยังบ่บุ
หลายกว่าเก่าสองเมียง
มาความไปเอาดูมันสิเบิดก่อนน่ะนะย่านมันออก ปลามันแผ่บ่ทัน
บ่บ่หลาย
เรายังพูดละสองอันก็หมดติ
บ่นี่ในเกี่ยวเด้
นะ
กินเลยนะ
ปลามันแผ่บ่ทันน่ะเนี่ยย่านมัน
เออนี่ปวดแล้วซ้ำนี่ก็ดีเลยเนาะ มันก็บ่เมา
อัน พวกปอมบ่เอาหลายคือเพิ่น เห็นบ่ตึกมาว่าใดว่าแต่พอกินหนีโลด
หาแต่พอได้กินนะ
เออ เพิ่นเขาเจ้าหาแบบเอาขายเลยดิแต่ว่าตัว
ไปยังทุกข์คือกันต่อว่าแตะได้เนี่ยตอนนั้นตัวเฝ้าเขาบ้าน
บ่ได้ขายจักเที่ย
ก็ได้แน่ก็เพียงกับบ้านนี้ก่อน
แต่ว่ากันว่าถ้าตึกลงไปกันได้โลดปลาก็ได้
ได้พอได้กินแน่
อืม
เป็นโหบนักของนักของแน่ก่อนก็ หนีเข้าบ้านตอนนี้ก่อนว่าได้อยู่ได้ก่อนหนัก
มันหนักเนาะ
ปวดแขนปวดบ่าไหล่เนาะ ไปใส่ปลาให้ก่อนเนาะ
นั่น
ป้ายังตรงสิ
ไม่เหมือน แล้วมาอยู่ใหม่ๆฝนตก
ถุงน้ำ
เจ้าไปไต่กบ
ได้บักไร
เว้ย
ได้
ว่ามันเครื่องโอ่ง
ป้า
เวลาคอยแบกกบคนนักกบ
บัดนี้ขายโล25 บาทก็บ่มีผู้ซื้อ
<laughs>
เป็นตาศูนย์เนาะพ่อใหญ่
ได้ปลา
แต่เสียใจครับบ่
เนาะ
เออ
บัดเดี๋ยวนี้เพิ่นมาขายโลละ100 200 เฮ้ย
พอเฒ่าไม่เฒ่าว่าหักมาแห้งติเด้
ฟังซ้ำ
ปีปลาดุกเวไร
ว่าได้หลาย
ก็จนในแจทั้งข้อง
สิว่าหักมาแห้งแต่ดูก็ดอกแมว
ลูกค้าเหมือนตัว
แม่เฒ่าบ่ยัง
พอเฒ่าก็สิว่าปากกัน
ข่อยลาแล้วขึ้นตั้งข้องอยู่ข้าวแจได้เหรอข่อยถุงปุ๋ยนะถุงน้ำแข็งเนาะ
ตะกี้ย่างได้ดิ
มันได้หลายเนาะ
หมดขึ้นสอดแจ้งย่างได้ดิ
โอ้ยใกล้กันเท่าเด้อพอ
มือย่างบ่ได้ดอก
ได้แล้วเขาเมียบ้านมาสิเอาปลาไปสิออกมารอบสองมาละหอดเฮี้ยน ทิ้งมาได้เลย
<laughs>
มันก็เลย ให้ถุงน้ำแข็งถุงปุ๋ย
เอ้าคือบ่มีผู้ม้างหัวปลาโด
ได้แก้วเหรอพ่อ ขึ้นทั้งข้องอยู่ผ้าได้แก้ว
ไม่ยังสู้กินน้ำห้องกันเล่ากินน้ำห้อง
ฮะ พอได้แก้วแก้ได้เหรอก็พายมาได้ก็เก็บอะไร
หนักเนาะ เออหนักก็เป็นซั่นล่ะ
สิพายมาสิบ่ได้พอบ่ปลาดุกก็จะหันมันสิปักหลัง
เออ
ฮะ
เปิดแล้วเจ้าโจ้
แก่ซะ
เปิดไปว่าได้หมาหลายใกล้หลาย
เหมือนพี่น้องกินข้าวท้องมันไม่ได้กินไปกินมาตัวมันก็จะได้แต่ว่า
ตัวข้อยเอิ้นอยู่ไหม
เด้อ
เอิ้นซุผู้ซุคนน่ะเนาะ
วันเด้อครับ ลูกเต้าของก็มากินข้าวกินน้ำเด้อนั่นก็ได้สุดใจมามามา
เฮ้ยพ่อใหญ่หัวปลาโดม้างนั่น
มันทนมันทน
ไม่ว่า
กัปตันมาเห็นจ๋อกินตาย
ตี
ม่วงมั่งหัวไหม
เอาเบิดเลยพอเอาเบิดเลย
เอาไปมั่ง
หมู่เพื่อนน้ำมูน่ะทุกคนเด้อ
เอาไปมันยกข้างเลยพ่อ
พอสุกนำซอยนะ
เออเอาแล้วเนี่ย
เนาะ
โอ้
เออ
นั่นพ่อสุกเอาตัวน้อยหัวน้อย
ข้างกระไต โอ้กินซอยกันแน่นอน
<laughs>
อะไรเอามาหลายแล้วมา
มาลุงมาต้องเอาหลายเด้อ
กินมาเบิดเอามาหลายแล้ว
บ่ได้หลายเด้นี่
เนาะ
เดี๋ยวซ้ำนี่ก็ กินบ่เบิด
ล้วงเอามาเกินโตกับพ่อเกินตัวหนึ่งปล่อยมันแผ่
<laughs> คือปลาโดเฮ็ดใบเฮา ใบไทยด่างเจ็ดเส้น เหลือแต่ละครึ่ง
นี่ละหมู่นี่ละเฮ็ดน่ะ
อืม
แต่หนามันไข่กะ ได้ตัวแรกก็หีไข่มันออกก่อนยังเอามา
ไม่ท้องรุ่นนี่ไหม นี่รุ่นนี้กำลังมึนเลยเนาะ
อืม
อ่ะ
มันมีหม่องสนเนาะ
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไปไสมาไสก็จัง ค่อยเว้าค่อยว่ากันอีกทีนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ